แม้ว่าหนทางจะยากลำบากหรือห่างไกลสักเพียงใด แต่อย่างไรแล้วการศึกษาไทยก็ต้องไปถึงครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเรื่องเล่าข่าวตากสองสัปดาห์นี้นะครับจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปติดตามรูปแบบการจัดการเรียนการสอนนะครับในสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับสัปดาห์นี้เราติดตามท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขตสองลงพื้นที่นะครับเยี่ยมโรงเรียนอำเภอแม่ระมาดซึ่งได้แก่โรงเรียนบ้านน้ำหอมและโรงเรียนบ้านขุนห้วยแม่ท้อ และกลับมาอีกฝั่งที่อำเภอแม่สอดนะครับเราจะไปกันที่โรงเรียนยานวิสิต แต่ละแห่งมีรูปแบบการจัดการเรียนการสอนอย่างไรไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการเรื่องเล่าข่าวตากสองในวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปติดตามดูการจัดการเรียนการสอนของคณะครูโรงเรียนบ้านน้ำหอมซึ่งจากประกาศกระทรวงเกี่ยวกับการหยุดเรียนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในระลอกที่สองเนี่ยทำให้โรงเรียนต้องปิดเรียนในเดือนมกราคมเป็นต้นมาในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาผมกับทีมงานศึกษานิเทศก็ได้ไปร่วม ติดตามและก็ร่วมให้กำลังใจคณะครูโรงเรียนบ้านน้ำหอม ในการออกเยี่ยมบ้านนักเรียนเพื่อแจกใบงานและก็เก็บใบงานโรงเรียนบ้านน้ำหอมเป็นโรงเรียนที่ตั้งอยู่บนพื้นที่สูงจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามการเดินทางระหว่างโรงเรียนกับบ้านของนักเรียนค่อนข้างลำบากเนื่องจากว่าหมู่บ้านที่เราจะต้องเดินทางไปเก็บใบงานเก่าแล้วก็แจกใบงานใหม่ให้กับนักเรียนนั้นเป็นเส้นทางที่ตั้งอยู่บนดอยสูงการคมนาคมในช่วงฤดูฝนเป็นไปค่อนข้างลำบากซึ่งจากการออกติดตามร่วมกับคณะครูท่านผู้บริหารโรงเรียนบ้านน้ำหอมเมื่อเราไปถึงหมู่บ้านในแต่ละหมู่บ้านคุณครูประจำชั้น ก็จะกระจายกันเพื่อ ไปเยี่ยมนักเรียนตามหมู่บ้านของแต่ละระดับชั้นซึ่งถือว่าเป็นการทำงานที่ค่อนข้างลำบากและก็ต้องใช้ความพยายามอดทนมุ่งมั่นเป็นอย่างสูงนะครับ จากการออกเยี่ยมเด็กนักเรียนก็พบว่าส่วนใหญ่เด็กนักเรียนตั้งใจทำใบงาน สอบถามว่าถ้ามีปัญหาจะไปปรึกษาใคร ส่วนใหญ่น้องๆก็จะมีรุ่นพี่ที่อยู่อีก หมู่บ้านหนึ่งนะซึ่งไม่ไกลมากนักก็จะไปปรึกษากันหมู่บ้านที่เราไปเยี่ยมในวันนี้ มีจำนวนทั้งหมดแปดหมู่บ้านใช้เวลาการเดินทางก็ใช้เวลาทั้งวันการเดินทางจากหมู่บ้านหนึ่งไปอีกหมู่บ้านหนึ่งค่อนข้างลำบากเด็กส่วนใหญ่ในช่วงนี้เรียนรู้อยู่ที่บ้านผู้ปกครองก็จะมีอาชีพในการปลูกข้าวโพดช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงของการเก็บเกี่ยวผลผลิตของข้าวโพดเด็กหลังจากทำใบงานเสร็จก็จะออกไปช่วยผู้ปกครองเก็บผลผลิตของไร่ข้าวโพดกันเพราะฉะนั้นคุณครูก็ต้องบางครอบครัวเราก็ต้องเดินทางตามไปถึงไร่ข้าวโพดก็ถือว่าคุณครูมีความเสียสละแต่อย่างไรก็ตามแต่ถึงแม้ว่าโรงเรียนจะหยุดแต่การเรียนรู้ของเด็กก็ต้องดำเนินต่อไปในทุกสัปดาห์เพราะฉะนั้นก็ดีใจแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณครูเป็นกำลังใจกับท่านผู้บริหารให้มีกำลังในการจัดการเรียนการสอนเพื่อให้เด็กของเราได้เกิดการเรียนรู้ตลอดไปครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาที่โรงเรียนยานวิสิตค่ะ โรงเรียนที่ไกลที่สุดของอำเภอแม่สอดค่ะสำหรับวันนี้เราจะมาพบคุณครู พบท่านผอ.แล้วเราจะออกเยี่ยมนักเรียนกันสำหรับวันนี้นะคะ เราจะไปพบกันที่อาคารเรียนเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในหมู่บ้านเลโค เดี๋ยวเราจะไปตามคุณครูนะคะ ได้ติดตามใบงานที่คุณครูได้แจกเด็กไปแล้ว ซึ่งวันนี้นะคะ เราจะได้พบกับคุณครู พบกับเด็ก แล้วก็พบกับผู้ปกครองค่ะ คุณครูมาแจกใบงานเนี่ย เอ่อคุณครูมาแจกทุกสัปดาห์ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แจกทุกสัปดาห์เนาะ แล้วแล้วเด็กๆทำได้ไหมคะ
บาง บาง ใบงานทำไม่ได้
บางใบงานทำได้
ค่ะ
บางใบงานทำไม่ได้ คุณป้าของเด็กๆ ช่วยแก้ปัญหายังไงคะ
ให้ให้พี่เขาสอนค่ะค่ะพอดีพี่เขาเรียน
อ๋อก็คือแก้ปัญหาโดยให้ให้พี่สอน
ค่ะ
แล้วพี่สอนได้ใช่ไหมลูก พี่สอนได้ใช่ไหมครับ ได้นะครับ อืม คืออย่างนี้อยากจะถามน้องว่า ในส่วนของการที่ปิดโรงเรียนเนี่ยรู้สึกยังไงบ้าง
ในความคิดนะคะ คือว่าถ้าเด็กอยู่ในบ้านเนี่ยเหมือนจะว่าจะดื้อแบบไม่ค่อยอันนี้เนาะ
ค่ะ อืม
บางคนก็ขับรถไปมาเนี่ยก็คือเขาไม่ค่อยฟังผู้ปกครองแต่ถ้าไปโรงเรียนเนี่ยมันจะดีหน่อยค่ะ
ค่ะ อืม อ๋อ ก็คือถ้าถ้าอยู่โรงเรียนเนี่ย คุณครูจะได้สอน
ค่ะดี
แล้วคุณครูจะได้บอกว่าอันไหนทำดีไม่ดี เพราะว่าอยู่กับเราเนี่ย เราบอกไปก็ไม่ฟัง
ไม่ฟังค่ะ
อ๋อ ฟังคุณครู
ค่ะ
ใช่ไหมคะเด็กๆฟังคุณครูมากกว่า
กลัวเหมือนกลัวค่ะ
มากกว่าเรา ใช่ไหมลูก อย่างนั้นเหรอ <laughs> แล้วหนูหนูหนูทำไมไม่ฟังอ่ะเหรอหนูไม่ฟัง
โอ้ยอย่าดูในทีวีหรอกอยู่บ้านดูทีวีเนี่ยค่ะดูการ์ตูน
อ่าดูทีวี
ดูทีวีเล่
ค่ะ
ค่ะ
โทรศัพท์เนาะ
อยากให้โรงเรียนเปิด หรืออยากให้โรงเรียนปิดต่อคะ
อย่าให้เปิดค่ะ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวงั้นถามเด็กๆหน่อยลูก หนูอยากให้เปิดหรืออยากให้ปิด
เปิดนะ เปิดครับ
ทำไมอ่ะทำไมอยากให้เปิดอะครับ
โอ้เลยผิดดูได้
ทำไมอยากให้เปิดอะครับ
อยู่บ้านนี่ไม่ได้ทำอะไร
อยู่บ้านไม่ได้ทำอะไร แล้วไปโรงเรียนทำอะไรครับ
ถือ
อ๋อ ไปโรงเรียนได้เขียนหนังสือ แต่ก็คือถ้าอยู่บ้านไม่ได้ทำอะไร เออ แล้วแล้วยูเรียทำไมอยากให้เปิด
ไม่ได้อยู่บ้าน
ไม่อยากอยู่บ้าน
<laughs> ทำไมไม่อยากอยู่บ้านนะ
อยากอ่านหนังสือ
อ๋อ เก่งเก่งอยากอ่านหนังสือ อ้าว อีกคนนึงชื่ออะไรครับ
คุณนะคะ
คุณทานอะ
คุณธาน เออแล้วคุณธรรมอยากให้โรงเรียนเปิดไหมครับ ทำไมอ่ะทำไมอยากให้เปิดครับ
จะได้พอเรียนรู้อะ
อ๋อจะได้จะได้เรียนรู้
ความอะไรนี้
อันนี้อยากได้เรียนรู้ อันนี้อยากเขียนหนังสือ แล้วอันนี้อยากอะไรนะ
อ่านหนัง
อ่านหนังสือ โอ้โห สรุปแล้วมันก็คืออะไรครับ มันก็คือการอยากอยากให้มีการเรียนการสอนใช่ไหมคะ หนูหนูเรียนกับพี่หรือเรียนกับครูสนุกกว่ากัน
กับครูอะ
ทำไมคุณครูสอนสนุกไหม
สนุกอะ
สรุปแล้วอยากให้เปิดโรงเรียน เพราะว่าอยากไปเรียนหนังสือ คุณแม่ก็อยากให้เปิดใช่ไหมคะ ค่ะ ก็มันเป็นมันเป็นหน้าที่ที่รองจะต้องเข้ามา
เออน้อย
ในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนนะนะคะเพราะฉะนั้นในส่วนของตรงนี้ก็คือ เข้ามาช่วยคุณครูเนาะมาช่วยคุณครูว่าคุณครูขาดเหลืออะไร ทางท่านผอ.ขาดเหลืออะไร โรงเรียนขาดเหลืออะไร แล้วก็ผู้ปกครองอยากอยากให้เราทำยังไงบ้างเนี่ยเราสามารถที่จะพูดคุยกันได้ เพราะว่าตรงนี้เนี่ย ทำก็เพื่อเด็กๆนะคะ เพื่อเด็กๆ เพื่อลูกหลานของเราเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วเด็กๆเนี่ย ก็จะต้องเป็นอนาคตที่ดีของชาติ เพราะฉะนั้นในส่วนของนี้อะไรที่เราช่วยกันได้ เราก็จะช่วยกันเนาะในเรื่องของการที่จะพัฒนาเขาให้เป็นคนที่สามารถอยู่ในสังคมได้ เป็นคนดี
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับรูปแบบการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์โควิดโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขตสองสัปดาห์หน้านะครับเรื่องเล่าข่าวตากสองยังมีกิจกรรมดีๆของโรงเรียนในสังกัดมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันต่อสำหรับวันนี้ขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีครับ